คุณวันพุธกลางคืนครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านพระยานาคครับขอท่านพญานาคผู้มีอิทธิฤทธิ์มากมายมีบารมีล้นเหลือเนี่ยนะครับช่วยเปิดดวงชะตาของคุณวันพุธกลางคืนนะครับประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนนะครับก่อนอื่นนะครับคุณวันพุธกลางคืนขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี่แหละครับโอเคคุณวันพุธกลางคืนมาดูดวงชะตาของคุณในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะครับก็ต้องบอกนะครับดูแล้ว โดยทั่วไปมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับเอาเริ่มเรื่องหน้าที่การงานก่อนแล้วกันนะหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับมีสี่ถ้วย นะครับมีสี่ถ้วยขึ้นมานะครับสี่ถ้วยขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับตอนนี้กำลังรู้สึกว่าเบื่อแล้วก็ท้อแท้มากๆนะครับกับเรื่องหน้าที่การงานกำลังคิดว่าจะอยู่ดีหรือไปหางานใหม่นะครับผมคุยอย่างนี้นะครับถึงแม้นะครับงานการ ออยู่ปัจจุบันหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะสร้างความเบื่อหน่ายให้คุณนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับเงินทองที่เคยได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ยังได้อยู่ผลตอบแทนเนาะยังได้เป็นปกติอยู่ดังนั้นดังนั้นนะครับผมแนะนำว่าอยู่ที่เดิมก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับทนเบื่อสักนิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรนะครับดูจากหน้าไพ่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรตอนนี้นะครับในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ยนะครับดูแล้วมันจะหนีเสือป่าจระเข้แล้วเป็นจระเข้ตัวใหญ่มากใหญ่ด้วยนะดูแล้วนะครับมีโอกาสจะถูกจระเข้แดกเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับดังนั้นอยู่ที่เดิมก่อนนะครับส่วนเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับเอ่อมีแปดเหรียญด้วยแปดเหรียญก็ต้องบอกนะครับไอการงานที่มันอาจจะดูเบื่อหน่ายที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับแต่มันทำเงินทำทองให้คุณนะครับมากมายเหลือเกินเลยนะครับดูแล้วดังนั้นนะครับผมก็เลยแนะนำเนาะอยู่ที่เดิมก่อนนะครับเพียงแต่ว่านะครับในเรื่องเงินเงินทองเนี่ยมีเรื่องเตือนกันสองเรื่องนะครับหนึ่งคือเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับสองคือนะครับเกี่ยวกับความรักครอบครัวนะครับดูดูเหมือนนะครับเดือนนี้นะครับคู่รักคู่ครองคู่สมรสคุณเนี่ยใช้จ่ายแบบไม่ระมัดไม่ระมัดระวังเลยนะครับเจออะไร เอ่อกระเป๋าใหม่รองเท้าใหม่นาฬิกาใหม่อะไรเนี่ยนะครับไม่แบบ ไม่ได้ตัดสินด้วยเหตุผลเนี่ยไม่ได้อะไรเงี้ยตัดสินด้วยอารมณ์ความอยากได้อะนะครับแล้วดูแล้วใช้จ่ายเยอะไปหมดเลยนะครับดูแล้วก็พยายามสะกิดนิดนึงก็ดีนะถ้าไม่อยากหมดตัวนะครับบอกให้เขาเนี่ยระวังนิดนึงเรื่องใช้จ่ายนะครับส่วนเรื่องความรักคนมีคู่ก็ต้องบอกนะครับโดยพื้นฐานรักกันดีนะรักกันดีเพียงแต่ว่าเอ่อต้นเดือนหรืออาจจะไปปลายเดือนที่แล้วนะครับปลายเดือนกุมภา ต่อยอดมาถึงเอ่อต้นเดือนมีนาเนี่ยนะครับคุณอาจจะรู้สึกวอกแวกวอกแวกไปกับแสงสีข้างนอกนะครับไอ้ประเภทเอ่อวอกแวกไปกับแสงสีข้างนอกไม่เท่าไหร่นะครับ วอกแวกไปกับคนอื่นนะครับไปมือที่สามเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณผู้ชายอาจจะไปติดหญิงอยู่ข้างนอกหรือคุณผู้หญิงอาจจะไปติดชายอื่นอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับให้ระวังให้ดีเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับมันเป็นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวคุณก็สำนึกได้ว่านะครับน้ำพริกถ้วยเก่าที่บ้านเนี่ยยังดียังอร่อยเหมือนเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวคุณก็กลับมาได้นะครับเพียงแต่ว่าให้ระวังนะครับระวังคือสำนึกด้วยตัวเองดีกว่านะอย่าไปสำนึกเพราะว่าถูกจับได้เนี่ยโอ้โหอันหลังเนี่ยแย่มากๆเลยนะครับส่วนความรักคนโสดอ่าอันนี้ก็ต้องมีเรื่องสะกิดเตือนใจกันนิดนึงนะจะรักใครชอบใครเนี่ยนะครับสืบประวัติกันสักนิดนึงว่าเขามีเจ้าข้าวเจ้าของหรือเปล่านะครับหนุ่มใหญ่บางคนอาจจะไปเจอสาวน้อยสาวอายุใกล้ๆกันนะแล้วถามเขาเขาบอกไม่มีใครเขาโสดอยู่นะครับที่ไหนได้นะครับสามีหรือผัวนอนรออยู่ที่บ้านนะครับและไอ้ถ้าแบบแค่เสียใจไม่เท่าไหร่นะครับโอ้โหไอ้ประเภทเสียตังค์เนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยนะครับมันเหมือนกับเออไอ้ไอ้คนที่มาหลอกคุณเนี่ยนะครับมีเครื่องสูบเงินเลยนะครับมาสูบเงินสูบทองคุณไปเนี่ยนะครับดังนั้นระวังให้ดีนะครับ คุณวันพฤหัสครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านพญานาคครับขอท่านพญานาคนะครับผู้มีอิทธิฤทธิ์มีบารมีมากมายเนี่ยนะครับช่วยเปิดดวงชะตาคุณวันพฤหัสประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณวันพฤหัสก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับเพราะนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ โอเคคุณวันพฤหัสไปดูดวงชะตาคุณในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะครับอ่ะก็ต้องบอกนะครับเรื่องหน้าที่การงานนะครับมาเริ่มกันที่หน้าที่การงานก่อนนะครับมีหกดาบครับ หกดาบขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับคุณอาจจะมีปัญหาที่ทำงานเนาะปัญหาที่ทำงานถูกบูลลี่ให้ร้ายหักหลังไม่ได้รับความยุติธรรมเลยนะครับโอ้โหตอนนี้กำลังรู้สึกว่าเบื่อแล้วก็หน่ายมากๆนะครับแต่ต้องบอกนะครับไอ้ปัญหาพวกนี้มันชั่วคราวเท่านั้นนะครับมันผ่านมาได้มันก็ผ่านไปนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมจะต้องเตือนคุณและเตือนคุณหนักๆนะครับอย่าใช้อารมณ์กับปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับไอ้เรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับในการทำธุรกิจเอ่ยในการทำงานประจำเอ่ยนั่งอยู่ดีๆแท้ๆเลยนะครับก็ความซวยมาหานะครับถูกให้ร้ายหักหลังนี่นะครับแนะนำนะครับอยู่เฉยๆนะครับมันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวมันผ่านมาได้มันเข้ามาได้เดี๋ยวมันก็ผ่านออกไปนะครับคุณอย่าไปต่อต่อล้อต่อเถียงไปสร้างเรื่องราวว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับเดี๋ยวผ่านไปนะครับยืนยันเลยเดี๋ยวมันผ่านไปนะครับส่วน เดือนนี้นะครับคู่รักคู่ครองคู่สมรสนะครับอาจจะมาสะกิดคุณนิดๆนะว่าเออเขาหรือเธอเนี่ยเขาอยากจะได้รถใหม่ได้บ้านใหม่ได้ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ได้คอนโดสักยูนิตหนึ่งเนี่ยนะครับผมเตือนนิดนะครับเออเดือนนี้อย่าเพิ่งไปเริ่มไปยุ่งเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์หรือไปพวกรถยนต์อะไรพวกนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งนะครับดูแล้ว คือคุณคุณมีเงินมีทองก็จริงนะครับมีเงินมีทองในการซื้อของพวกนี้อาจจะมีเงินทองไปดาวเลยนะครับแต่ต้องบอกนะครับหลังจากซื้อไปแล้วในเดือนนี้เนี่ยนะครับมันจะมีปัญหาการเงินตามเข้ามาเลยนะครับก็มันจะเป็นปัญหาการเงินที่ต่อเนื่องและก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับผมแนะนำเลยนะอย่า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 ลิซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์ก็คือบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ที่ดินคอนโดหรือสังหาริมทรัพย์ก็คือเอ่อทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้พวกรถยนต์เออเดือนนี้อย่านะครับอย่านะครับอ่าโอเค ส่วนเรื่องเงินเงินทองก็มีไพ่หนึ่งถ้วยนะครับก็ต้องบอกนะครับการเงินการทองเนี่ยดีมากๆนะครับหนึ่งถ้วยเนี่ยนะครับแถมนะครับไพ่ที่ตามมาจากหนึ่งถ้วยเป็นสิบเหรียญด้วยนะครับก็ต้องบอกนะครับคู่รักคู่ครองคู่สมรสช่วยกันทำมาหากินนะครับรักใคร่ปองดองกันดีมากๆเลยนะครับดังนั้นก็เงินทองดีนะครับเพียงแต่ว่าอย่าอย่าอย่านะครับอย่าริไปซื้อ บ้านใหม่คอนโดใหม่ทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์หรือรถใหม่ในเดือนนี้นะครับเพราะว่ามันมีไพ่ห้าเหรียญมารอนะครับถ้าคุณไม่เชื่อผมผมเตือนเนี่ยนะครับปัญหาเนี่ยเออนอกจากมีไพ่ห้าเหรียญเนี่ยมี Tower ด้วยนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าพูดไม่ เอ่อพูดขู่นะมันมีไพ่มีหลักฐานยืนยันนะครับ ส่วนความรักคนมีคู่ผมแนะนำนิดนึงนะต้องบอกนะครับจากตะกี้ตะกี้บอกว่าเออมีสิบเหรียญเนี่ยครับรักใคร่ปองดองกันดีนะครับถ้ามันจะมีเรื่องราวอะไรในในครอบครัวคุณเนี่ยนะครับก็มาจากคุณเนี่ยนะครับใช้อารมณ์นะทำตัวเป็นเจ้าใหญ่นายโตใช้อารมณ์เอ่อมีปัญหาอะไรแทนที่จะแบบหันหน้าเข้ามาคุยกันดีๆปรับความเข้าใจกันเนี่ยนะครับไอ้เพศโมโหโทโสอะไรเนี่ยนะครับมันจะแบบ เออใช้อะไรใช้ใช้อำนาจบาตรใหญ่เข้ามาในครอบครัวนะครับหรือเอางานเอาอะไรพวกนี้ที่แบบคุณไม่พอใจเข้ามาคุยในบ้านขโมงโขงเหงโฉงเฉงเลยนะครับมันจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนนะครับเพราะมีอัศวินถือดาบเอ่ย มีห้าถ้วยเอ่ยสุดท้ายเป็น Tower เนี่ยนะครับคุณก็ดูแล้วกันนะครับ Tower ในบ้านไอ้ไอ้ให้หอคอยระเบิดอย่างนี้นะครับดูแล้วเขาอาจจะไม่ทนคุณนะก็อาจจะเป็นคนดีเป็นคนน่ารักหาเงินเก่งแต่ว่าความอดทนเขาไม่อดทนอะไรขนาดนั้นนะครับให้คุณมาใช้อารมณ์กับเขานะครับส่วนความรักคนโสดก็ต้องบอกอย่างนี้นะ เออคุณอาจจะรู้สึกว่าในใจคุณโหยหาความรักนะครับแล้วก็ยังแสวงหาความรักไปเรื่อยๆเนี่ยแต่เดือนนี้นะครับถ้าคุณเจอใครเนี่ยนะครับที่มันสเปคไม่ตรงกันนะครับคุณก็เป็นคนใจเย็นแต่ไอ้ไอ้คนที่คุณเจอเนี่ยใจร้อนเป็นไฟเลยนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะมีบุคลิกบางอย่างทำให้คุณอยากจะ เออเขาเรียกศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับแบบผมแนะนำนะครับผ่านคนนี้ไปเลยนะครับดูแล้วไม่ใช่เนื้อคู่อ่ะไม่ใช่เนื้อคู่คุณในเดือนนี้นะครับดูแล้วเออโอ้โหแบบ คือคือบอกตรงๆนะถ้าเขาคุณคบกับใครในเดือนนี้แล้วบุคลิกมันต่างกันนะครับวันข้างหน้าเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนของคุณมากๆเลยครับ คุณวันศุกร์ครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านพญานาคนะครับท่านพญานาคผู้มีอิทธิฤทธิ์มีบารมีมากมายเหลือเกินเนี่ยนะครับขอให้ท่านช่วยนะครับให้ผมเห็นดวงชะตาคุณวันศุกร์นะครับอย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนมากๆนะครับคุณวันศุกร์ครับก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับ ผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อผมได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับโอเคคุณวันศุกร์ไปดูดวงชะตาคุณในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะครับต้องบอกนะครับคุณวันศุกร์มีโอกาสนะครับ ในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับไปทำบุญไหว้พระสะเดาะเคราะห์หรือบวชสักพรรษาหนึ่งเลยก็ได้ก็ยิ่งดีนะครับดูแล้วนะครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่นะครับดวงมันสะดุดสะดุดยังไงไม่รู้อะนะครับดังนั้นถ้าคุณทำบุญ สะเดาะเคราะห์บ้างเนี่ยนะครับไอ้เรื่องร้ายๆจะได้บรรเทาลงนะครับอ่ะไม่ดียังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับมาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะครับหน้าที่การงานเนี่ยเป็น Emperor ครับโอ้โห เห็น Emperor ก็ต้องบอกนะครับไหนบอกไม่ดีไงเป็น Emperor ขึ้นมานะครับแต่ต้องบอกนะครับหลังจากเป็น Emperor แล้วเนี่ยนะครับมันกลายเป็น Hangman นะครับอ่า Hangman เนี่ยไพ่ซวยครับไม่ค่อยดีนะครับแล้วแถมข้างๆ The Emperor เนี่ยนะครับมันเป็นไพ่ Death ด้วยอ่ะโอ้โหประกบซ้ายประกบขวาเลยนะครับไพ่ไม่ดีเนี่ยไพ่ไพ่แย่ๆเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับดูแล้ว การงานไม่ดีไม่ดีไม่ดีและไม่ดีเอามากๆด้วยนะครับหมายความว่ายังไงนะครับการงานที่แบบดูแล้วมันจะเจริญรุ่งเรืองของคุณเนี่ยนะครับที่ผ่านมามันก็ขึ้นขึ้นสุดตลอดเลยนะครับเนี่ยนะครับอยู่ดีๆมันถูกเบรกเอียดเลยนะครับมันขับรถมาเร็วๆนะครับเบรกเอียดเลยนะครับแล้วแบบคุณก็ร่วงผอยลงมาเลยเนี่ยนะครับโอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับดูแล้วไม่ดีมากๆเลยนะครับแล้วถามว่าไอ้สาเหตุที่มาของการไม่ดีมาจากไหนนะครับดูแล้วนะครับถ้าคุณทำงานออฟฟิศเป็นพนักงานประจำเนี่ยนะครับก็มาจากพวกขาใหญ่ ขาใหญ่หรือเป็นผู้บริหารระดับสูงเลยนะระดับสูงประเภทเจ้าของบริษัทเอ่ย ซี อี โอ เอ่ยหรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยลงมาเล่นเองเลยนะครับกับอนาคตหน้าที่การงานคุณเนี่ยนะครับหรือถ้าคุณทำธุรกิจเนี่ยนะครับก็ ดูแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะมีขาใหญ่ขาใหญ่ในวงการที่คุณทำงานอยู่เข้ามาอะไรกับคุณนะเป็นมาเฟียอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่นะแต่ว่าดูแล้วธุรกิจคุณก็ หนักเลยนะครับแล้วต้องบอกนะครับไม่ใช่เรื่องหน้าที่การงานหรือธุรกิจที่มีผลนะครับมันกระทบไปถึงครอบครัวด้วยนะครับดังนั้นก็เอ่อถ้ามีเรื่องมีราวอะไรเนี่ยครับทำใจเย็นนะครับประคับประคองสถานการณ์ให้ดีนะครับเพราะว่าดูแล้วหนักงานนี้หนักนะครับไม่ใช่แค่หนักแค่ความเจริญก้าวหน้าเรื่องหน้าที่การงานมันหนักเข้าไปถึงครอบครัวโดยมีส่งผลกระทบด้วยนะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองก็ต้องบอกนะครับทายเรื่องเงินเงินทองเนี่ยไพ่เดทมันรออยู่เป็นใบแรกเลยครับหรือเงินทองนี่นะครับดูแล้วอืมก็อย่างที่บอกนะการงานมันสะดุดกึกขนาดนี้แรงๆเนี่ยนะครับผลประโยชน์ผลตอบแทนที่มันเคยได้เนี่ยมันก็ลดวูบลงไปเลยนะครับแต่ต้องบอกนะครับหลังจากไพ่ ไพ่ Death เนี่ยนะครับไพ่ที่มาต่อจากไพ่ Death เนี่ยมันเป็นไพ่นี้ครับ Magician ครับ ก็หมายความว่าไงครับสถานการณ์ที่คุณจะเจอนะครับในเรื่องการงานการเงินเนี่ยมันจะเป็นแค่ชั่วคราวนะครับเป็นแค่ชั่วคราวหลังจากนั้นเดี๋ยวคุณก็จัดการได้ครับเพราะว่า Magician ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็หมายความว่าได้ได้ได้แก้ไขปัญหาแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นทั้งเรื่องการงานการเงินความรักครอบครัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะกลับมาดีขึ้นเพียงแต่ว่าเออหลังจากเคสนี้ไปเนี่ยคุณจะรู้สึก เสียวสันหลังไงไม่รู้อะบอกไม่ถูกนะเจออะไรแรงๆมานะครับดูแล้ว ส่วนเรื่องครอบครัวนะครับความรักครอบครัวก็ต้องบอกนะครับการงานการเงินเนี่ยมันส่งผลกระทบถึงครอบครัวเลยนะครับดูแล้ว นะครับก็คุณต้องคุยกับครอบครัวให้ดีนะว่าเฮ้ยมันปัญหามันเข้ามาอย่างนี้อย่างนี้ให้เขาเข้าใจนะครับแล้วก็พยายามนะครับถ้าไม่จำเป็นนะผมแนะนำนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องเอาเรื่องงานเรื่องเงินเลยเข้ามาคุยในบ้านนะครับกลับบ้านก็กินข้าวกินปลาสอนการบ้านลูกไปถึงเวลาเข้านอนก็เข้าไปนะครับถึงเวลาทำการบ้านอะไร กับคู่รักคุณก็ทำไปนะครับอย่าไปพูดอะไรนะครับเพราะว่าดูแล้ว หนักๆแล้วถ้าสมมติว่าคุณเบื่อเบื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับคุณนอนไปเลยนะนอนหลับให้สบายหรือไปกินข้าวไปข้าวข้างนอกพาครอบครัวนะต้องพาครอบครัวไปด้วยนะครับกินข้าวพักผ่อนดูทีวีอะไรไปเรื่องอย่าไปอะไรเนี่ยมากมายนะครับไม่มันไม่งั้นต้องบอกนะประสาทแดกเลยนะครับแอบส่วนความรักคนโสดนะครับเอ่อเดือนนี้จะบอกว่าเสน่ห์มากมายก็ไม่พูดไม่เต็มปากนะแต่ว่ามีมีคนเข้ามาหาคุณมากหน้าหลายตาเลยนะทั้งแบบสาวใหญ่สาวน้อยหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาหาคุณเลยนะครับแต่ต้องบอกนะครับหาความจริงใจเลยไม่ได้เลยนะครับดูแล้วนะครับเรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นครับ คุณวันเสาร์ครับในการทำนายดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับถึงท่านพญานาคนะครับท่านพญานาคผู้มีบุญญามาบารมีมีอิทธิฤทธิ์มากมายเนี่ยนะครับขอท่านพญานาคนะครับช่วยเปิดดวงชะตานะครับของคุณวันเสาร์นะครับประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยให้ผมเห็นอย่างแจ่มแจ้งและก็ชัดเจนมากๆนะครับ คุณวันเสาร์ครับก่อนจะไปดูดวงชะตาคุณในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานผมสักนิดนะครับนอกจากผมจะเป็นพ่อหมอมืออาชีพแล้วนะครับผมก็ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มืออาชีพอีกด้วยนะครับผมให้บริการฝากขายบ้านที่ดินคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนี่นะครับสนใจใช้บริการผมก็สามารถติดต่อผมได้ตามไอดีไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี่นะครับ โอเคคุณวันเสาร์ไปดูดวงชะตาคุณในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะครับคุณวันเสาร์นะครับคุณวันเสาร์เป็นอีกดวงชะตาหนึ่งนะครับเอ่อที่ผมเตือนนะทำบุญไหว้พระสะเดาะเคราะห์บ้างก็ดีนะครับไม่ใช่บ้างก็ดี น่าจะต้องไปทำเลยนะครับมาดูแล้ว เดือนนี้นะครับทั้งเรื่องหน้าที่การงานการเงินความรักคนโสดเนี่ยนะครับมันเดินสะดุดยังไงไม่รู้แหละครับจะดี นิดนึงก็คือความรักคนมีคู่เนี่ยดีนะครับเพียงแต่ว่า ดีของคุณนะครับอาจจะไม่ดีสำหรับคู่ครองคุณก็ได้นะครับอ่ะไม่ดียังไงนะครับไปดูเลยนะครับในเรื่องหน้าที่การงานนะครับหน้าที่การงานมี Temperance ครับ Temperance ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับและเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับนอกจากไพ่ Temperance เนี่ยนะครับมันมีไพ่สามไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วจากสามไม้เท้าเนี่ยนะครับดูไพ่รอบข้างเนี่ยนะครับดูแล้วหน้าที่การงานคุณนะครับที่เคยมั่นคงแน่รู้สึกว่าเอออาจจะทำไม่ได้ถึงเกษียณเลยนะครับตอนนี้เริ่มไม่มั่นคงแล้วนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเจ้านายคุณเอ๋ยนะครับหรือเจ้าของบริษัท ซี อี โอ ก็แล้วแต่นะครับจะหาคนนะครับมาทำงานแทนคุณแล้วนะครับตอนนี้กำลังวางแผนอยู่นะครับว่าจะ หาใครสักคนหรืออาจจะหามาแล้วนะครับมานั่งข้างๆคุณแล้วนะครับมาทำงานแทนคุณเนี่ยนะครับแล้วก็คุณก็เป็นส่วนเกินนะครับเขาก็จะต้องพยายามผลักออกไปนะครับตอนนี้ก็จะมีมาทุกรูปแบบเลยนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับให้คุณเขียนใบลาออกไปดีๆนะครับว่าเอออย่าให้ทำกระทบกระทั่งแรงๆเลยยังไงเขาก็ไม่ยอมจ่ายไอ้ประเภทแบบค่าตกจงตกใจอ่ะนะครับเขาพยายามหาเรื่องให้คุณออกไปเองเขียนใบลาออกไปเองทนไม่ได้นะครับแล้วตอนนี้นะครับบางดวงชะตาก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วนะครับว่าเอออยู่ไปมันก็ไม่มีอนาคตลาออกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูแล้วถูกบีบทุกทิศทุกทางเลยคุณก็เริ่มคิดนะครับว่าจะอยู่ต่อหรือไปดีนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นคำแนะนำเฉยๆนะครับจากแม่ไพ่เนี่ยนะครับถ้าอยู่ต่อเนี่ยนะครับอย่างที่บอกคุณก็จะเจอไอ้ลูกลูกลูกไม้หรือลูกแรงๆอะไรจากเจ้าของบริษัทหรือผู้บริหารนะครับพยายามจะผลักคุณนะครับวันนี้เจอแบบนี้นะครับวันหน้ามันจะเจอหนักขึ้นไปอีกนะครับแต่นะครับถ้าคุณนะครับเออมองหางานใหม่นะครับโอกาสใหม่ๆนะครับโอกาสที่คุณจะเจองานที่มันดีกว่าเดิมเนี่ยนะครับดีกว่ามากๆแล้วจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าทรัพย์สินเงินทองคุณก็เป็นไปได้สูงเลยนะครับลองพิจารณาให้ดีนะครับอยู่ที่เก่าแล้วเป็นแบบนี้นะครับลองหาโอกาสอะไรใหม่ๆดีกว่านะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองมันมีไพ่นี่นะครับ เด็กถือเหรียญขึ้นมานะครับก็หมายความว่ายังไงนะครับจากเรื่องหน้าที่การงานที่มันเคย ดีนะครับแล้วมันหล่นฮวบลงมาอย่างที่ผมบอกนี่นะครับดูแล้วไอ้ผลประโยชน์ที่คุณควรจะได้รับมันก็ลดน้อยถอยลงนะครับเอ่อก่อนหน้านี้คุณอาจจะมี โอ ที นะอาจจะโดนตัด โอ ที แล้วหลังจากนั้นคุณอาจจะโดนตัดผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นะครับตัดวันลาตัดอะไรก็แล้วแต่คุณจะเริ่มโดนตัดไปเรื่อยๆโดนบีบคุณไปเรื่อยๆนะครับก็ให้ระวังให้ดีนะครับนอกจากไอ้เรื่องพวกนี้แล้วนะครับขาเข้าก็ไม่ดีแล้วนะครับให้ระวังเรื่องขาออกด้วยนะครับอาจจะมีคนมายืมตรงยืมตังค์คุณเนี่ยนะครับก็ระวังให้ดีโอกาสจะไม่ได้คืนเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะครับส่วนครอบครัวความรักครอบครัวต้องบอกบอกนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยรักใคร่ปองดองกันมากนะครับคู่รักคู่ครองคู่สมรสเนี่ยเขารักคุณมากๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องการงานการเงินนะครับคุณอาจจะต้องไปเพื่อไปขอความช่วยเหลือการเงินกับกับคู่รักคู่ครองคู่สมรสคุณนะครับก็ ก็หนักนิดหนึ่งสำหรับเขาแต่ต้องบอกนะครับเขาพยายามจะช่วยคุณเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับเพียงแต่ว่าคุณระวังอารมณ์นิดนึงนะรู้สึกตอนนี้อารมณ์คุณเนี่ยคุ้มดีคุ้มร้ายนะครับดูแล้วมันอาจออกแนวไบโพล่าเลยแต่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วหนักไปทางแบบเจ้าลมด้วยนะครับระวังอารมณ์ให้ดีนะครับคู่รักคู่ครองคู่สมรสคุณดีมากๆนะครับส่วนความรักคนโสดก็ต้องบอกนะครับดูแล้ว ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอใครสักคนนะครับที่คิดว่าจะผูกข้อไม้ข้อมือกันเนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณมีปัญหานะครับเรื่องหน้าที่การงานการเงินนี่นะครับดูแล้ว เขาอาจจะรับไม่ได้นะเออพอพอการงานคุณเคยอยู่ระดับนี้การเงินคุณอยู่อย่างนี้แล้วลงมาขนาดนี้เนี่ยนะครับแล้วคุณอาจจะต้องหาโอกาสใหม่ๆเขาก็กลัวว่าไอ้คุณอาจจะไปพึ่งพาเขาอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วเขาอาจจะตีตีชิ่งก็ได้นะเพราะดูดูแล้วเนี่ยคุณไม่สมบูรณ์เท่าเดิมเนี่ยนะครับคุณไม่ได้อุดมสมบูรณ์ทั้งการงานการเงินเนี่ยเขาอาจจะตีชิ่งไปได้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับดูแล้วถ้าคิดว่าอยู่กับคุณไม่ได้เขาไปเนี่ยดีที่สุดเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำทาวน์เฮาส์สามชั้นบนถนนนวลจันทร์รามอินทรากรุงเทพมหานครนะครับทาวน์เฮาส์ที่เห็นในรูปนี้นะครับตั้งอยู่ในหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวนะครับติดถนนนวลจันทร์เลยนะครับสภาพก็เป็นบ้านทาวน์โฮมนะครับสามชั้นสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำเนื้อที่โดยรวมก็ยี่สิบสี่ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยก็หนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรนะครับหน้าบ้านเนี่ยกว้างหกเมตรเลยนะครับจอดรถได้สองคันนะครับสภาพบ้านโดยทั่วไปก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะครับถึงผ่านถึงแม้ว่าจะผ่านอายุการใช้งานมาพอสมควรแล้วก็ตามเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับหมู่บ้านไดมอนด์แกรนด์วิวเนี่ยนะครับรปภเนี่ยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับมีสวนสาธารณะกลางหมู่บ้านด้วยนะครับแถมมีนะครับรอบรอบหมู่บ้านเลยนะครับมี ซี ซี ที วี รอบหมู่บ้านเลยนะครับตัวหมู่บ้านเองเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับติดถนนใหญ่นวลจันทร์รามอินทราเลยนะครับจะเดินทางไปไหนก็สะดวกนะครับตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เป็นตลาดโพสุวรรณนะครับและตรงข้ามเยื้องๆไปสักนิดนึงนะครับก็เป็นเซเว่นนะครับและเป็นเซเว่นสาขาใหญ่ด้วยนะครับสนใจนะครับดูรูปแล้วสนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับและย้ำนิดนึงนะครับทาวน์เฮาส์หลังนี้เจ้าของขายเองครับ